แล้วก็
สวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวยบุกบ้านเสี่ยดาละครับมาเช้าก็ไม่เจอมาเย็นก็ไม่เจอ สายสายหน่อยก็มาแล้วครับโอ้ยเห็ดกับเขาเป็นอีอย่างเนี้ยแหละบาทเนี่ย อ่านกกระจาบนกกระจาบ
นกกระจาบ
อืม
เขามาให้
โอ้ โลเท่าไหร่ละวะ
เขามาให้ซื่อๆ
มาให้ซื้อๆเออเออเออ
เขาใส่หน้าปัง มันหลาย
เดี๋ยวไปเฮ็ดยาก่อนนะ เฮ็ดยาดีแท้
นี่สิ
เออ
สิ เฮ็ดใส่บักม่วง
เออยำบักม่วงติ
ว่าให้ยับบักม่วงปลา
อืม เอาอันนี้ก็กลับเขาไว้แล้วครับเป็นอีหยังก็เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้อง เป็นกุ๊กเองนะครับเสี่ยดาทำเองเลยโอ้ยออมเขียดพ่อแม่พี่น้องบ้านเมืองเอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เขียดอีโม่นะครับยามนี่เขียดอีโม่ แซ่บแซ่บแซ่บโอ้ยผู้ใดคือเห็น คือทอดบ้านแล้วเนาะผู้ใดชมคลิปนี่ โอ้ไปเกี่ยวหญ้า พอท้องใสไปพ่อก็เลยไปทายเอาว่าที บอกไปแล้วอันว่า
บอกแล้ว
ให้ให้ที่ตัวใดเนี่ยแหละครับ
ให้ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ย
สามตัว
สามตัวเท่านั้น
โอ้ บ่ปล่อยหลายตัวเนาะ
ว่า
งวดที่แล้วปล่อยศูนย์ปล่อยเอียงก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้าที่
หนึ่งสี่ศูนย์ห้า
โอ้ยมันบ่เห็นกันเสร็จแล้วบ่ได้มาถ่ายทำ เออถือคักถือเนี่ยปานเตเห็ดเนาะ
มาวันนี้บ้าน มันบ่ใครขึ้นดอกมันมันสิลงมาเลย
ตัวนี้เป็นสูตรใหม่แม่นบ่ครับ
สูตรใหม่
อืม บ่บ่แม่นสูตรเก่า
มันมันสิบ่ขึ้นเออมันมันสิย้อนลง
อืม
<coughs> ขึ้นไปก็ดันขึ้นบ่ได้เพราะว่ามันหากับสี่
อืม
มันต้องลงมา
จังได๋ไปจับถือกระดอกกระเดียเนี่ยศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ครับ
อาจารย์ทั้งแผ่นดินให้บ่ถือจักองค์
คือว่าดวงหน้าเพื่อนเขา
เข้าอยู่ ดวงน้ำเพิ่นเข้าอยู่ ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าบ่หรือมันหยังอีกบ่จัก แต่ว่าอาจารย์ทั้งหลายให้แต่แปดห้าแปดหกตายอากลากไปก็ได้
สามแปดสิ
สามแปดอันไม่ขายผัดว่าเจ้ามือ ตายสมน้ำหนาบ่บานนี่
หนาม
เออ อ่ะชมเสี่ยดาเพิ่นเฮ็ดครัวกันนะครับเด้อ ไปพังๆเดี๋ยวผมจะเอาโตเลขมาให้ชม อืมนี่ละนี่ละนี่ละของแท้มึงนี่ แม่เว้ย มีมัสมิงมาหรอ
บ่
เดี๋ยวใครทำอีกแล้วมันจะมี อีมัสมิงทำคาก็จะตังมังวันคุณได้ค่า
ไปล่ะ อยู่มาไหน
ดึง ดึงเสื้อใจ
ใช่ล่ะ
โอ้
โอ้สมัยเนี่ย เด็กหน่อยเนี่ยเออเออ
บอกซื่อ
มันมีโซ่บ่ล่ะ
เอาแค่ค่ำก่อน
ๆบอกซื่อๆ เอฟ ซี แฟนช่องกับเสือได้เอาขี่มันเอาไปหมกเด้อ
บ้า
ฮะที่ทิมบ่
สิมตัว
โอ้ยอย่าใส่ถุงให้ข่อยเดี๋ยวไปหมกเดี๋ยวไปหมกของดีทุกท่านหูจักบ่
หมกจังไรขี่มัน
เอา นั่นล่ะมองยามัน
มาจะไถหน้า
อมออมเกียดเออซื้อเกียดต้องไหม
อ่ะเอากับครัวนี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนช่อง
หาโซ่
เอาตรวจสอบไปดูถือว่า เขียนไว้นี่เขียนไว้นี่ มือเศร้ามาถามนาวัดสันเด้บ่นี่ มาถามนาวัดสันเด้มือเศร้านี่ เราว่าเราให้ยังซี่ละสัน ว่าเราเขียนสูตรย้อนเบิ่งไว้นี่
มันมันเออ มันมันสิลงไปสองกับสามมาเลย มันจะอยู่ช่องกลาง
อืม
มันจะอยู่ แปดกับเก้าเก้ากับแปด
นี่นี่นี่เขียนไว้ฮะชอบที่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งงั้นวะ
อืม
แต่ว่าผมจับฟังนี่ไปพร้อมจับฟังนี่มาพร้อมมันถีมาจังสี่
อืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ชอบที่ตัวนี้เนาะเจ็ดสามแปดสามมาได้ปะ
เจ็ดสามแปดสามบ่
เออเอาเบิ่งงวดก่อนเด้อ เฮ็ดคือกันเลยนี่งวดก่อน
กันไว้ก็ได้
อาจมาได้
งวดก่อนเขาบนล่างที่เห็นบ่
เออกันไว้ก็ได้
นี่ชอบที่ ชอบที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้างวดก่อนน่ะศูนย์หกศูนย์เจ็ดเห็นว่ามันเขาล่างศูนย์เจ็ดน้ำอืม เป้งเป้งนะครับผม
ว่ากันไว้ก็ได้ยังว่า แต่ว่าเรา ว่ามันยัน เอฟ ซี ว่าหลายโตนี่เราเลยเฮ็ดเนียนๆเออแต่ว่าขั้นเจ้าเจ้าก็กันบอกเพิ่นกันไว้ก็ได้
เออเน้นเน้นให้จี เอาถามอีกด้วยยืนยันว่าไปเจ็ดสามได้ปะ
เออ
ไปเจ็ดสามบ่
เจ็ดสามแปดสาม
กันไว้ดูไปอาจ
มันก็เป็นตัวรองนี่สมมุติอาจมันสิไปได้ แต่ว่าก็แปดสามไปได้แปดสามเก้าสามได้
แปดสามตัวมักคือกัน
เออแปดสามเก้า
แต่ว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนี่เก้าหนึ่งนี่ตัวยืน
ตัวยืน
อืม
เพราะว่ามันเป็นตัวท้ายของ เลขข้างมานนี่ มันเป็นตัวท้าย
มันเป็นตัวท้าย
มันออกกับ ศูนย์ห้าบนบ่
เออ
ศูนย์ห้าแล้วก็หกเจ็ด แปดเก้าสองกลาง
อืม
ศูนย์หนึ่งท้ายมันครบหกตัว
อืม
ศูนย์มันมาแล้วว่างั้นมันมาบ่ได้กับเจ็ด
บ่มาแน่นอน
บ่
อืม
กันมาก็มาตัวหนึ่งจริงเลย
อืม
อัดศูนย์นี่บ่มาเลยแหละ
อืมเดี๋ยวหนึ่งอาจสิมาได้
กันมาอันที่เป็นหลักสิบเป๊ะแต่ว่ามันมายากบาดเพราะว่ามันมาแล้วว่างั้น
อืม
มันมาบ่ได้
โอ้เฮ็ดจังไดมันคือเข้าปังๆคักเด้อศูนย์สี่ศูนย์ห้าที่เสียดายหลายเนาะ
ไล่ ไล่ต่อลงมาเด้เฮ็ดอีกบ่เฮ็ดเอ่อ
เออ
ครบหกตัวตัดบนสองตัดล่างสองช่องกลาง
อ่า
เนี่ยช่องกลางกับตัวเนี่ยมัน เฮาไล่ย้อนลงมามันสิเป๊ะเลย
อ่า
คือว่าบ่ให้ครบกันนี่คือเก่า
อ่า
เนี่ยเบิ่งงวดนี้งวดที่สาม
ที่มันเข้ามาอันบ่
เออมันเข้ามา
เออ
มันก็เข้ามาแต่เจ็ดห้าเก้าห้าเนี่ย เฮ็ดอัน ย้อนลงมา เข้ามาพุ่น
โอ้งวดเข้าเจ็ดห้าล่างเจ็ดห้าเก้าห้า
เออ มันก็มาแต่พุ่นเลยเฮ็ดเบิ่งเมียง
นะใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
ตรงนี้ ช่วยเอาไปเฮ็ดหยัง
อ่ะ
อีนกก็คักดิ
ดีแล้วดี
เดี๋ยวเดี๋ยว หากับข้าวไปกิน
อ่ะ
นะเออ
นอกจากอันนี้แล้วก็มีออมนะครับผม
เอาเนี่ย
สุดยอดมหัศจรรย์
ถุง
อืม อ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
อืม
เมื่อนี้อำลาพาจากซ้ำนี่ล่ะเอฟ
เอาเลยไปซื้อไปซื้อไว้เลยสามตัวนี่
ซีแฟนช่อง อ่ะไผมักแนวทางของเสี่ยปรีดาแบ่งปันกันจัดลอตเตอรี่เลยเลยนะครับ
จานรวดจานรวด
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเอาเห็นหน้าเห็นตากันแล้วล่ะมื้อนี้